สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวรองเท้า วี เอส นะฮะ ก็เป็นรองเท้า วี เอส ตัวท็อปนะฮะ อ่ะ นี่ฮะผมสองสีเนาะก็สีดำเทากับสีเหลืองเนาะอ่ะเดี๋ยวผมขอหยิบมาตัวหนึ่งแล้วกัน อันเนี้ยผมใช้เองนะ ผมขอเป็นสีเทาแล้วกัน รองเท้าตัวนี้ดียังไงฮะสำหรับผมนะ ผมขอเป็นแบบรีวิวแบบบ้านๆนะ ไม่เอาแบบข้อมูลที่เขามาใส่นะเอาแบบที่ผมรู้สึกเองนะ รองเท้าคู่นี้ที่ผมชอบหลักๆเลยนะ หูครับ มันเป็นหูเดียวกับรองเท้า หูเดียวกับรองเท้าดีไงสำหรับผมนะ มันมันกระชับอะมันไม่แบบบางทีหูมันปิ้นเข้าไปข้างในหรือออกมาข้างนอกเงี้ยผมรู้สึกรำคาญ แต่เนี้ยคือคุณจะปิ้นหรือจะออกมาไม่ได้เพราะมันเป็นหูเดียวกับรองเท้า คุณจะขยับสเปคไม่ได้เลย อันนี้หนึ่งนะที่ผมชอบสองเลยรองเท้าตัวเนี้ยบางทีผมเป็นคนที่แบบชอบผ้าด้วยยางด้วย <laughs> ตัวเนี้ยมันเป็นทั้งผ้าทั้งยาง ถ้ารองเท้าคุณจะสังเกตว่ามันจะเป็นแบบยางหนึ่งแบบผ้าหนึ่ง แต่เนี้ยคือมัน all in one นะฮะ ก็ดีไซน์สวยฮะและอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะ รองเท้าตัวเนี้ยมันเป็นเจลเว้ย มันไม่ใช่ยางแบบพื้นยางปกติ เจลกับพื้นยางปกติต่างกันยังไง คือตัวเนี้ยมันนุ่มกว่า เพราะมันเป็นเจล ผมมาเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักนะ ผมพูดตรงๆผมมีปัญหาเรื่องน้ำหนัก คือผมจะเจ็บเข่า แต่ผมมาใช้ตัวเนี้ยผมไม่เจ็บ เพราะรองเท้าปกติผมต้องซื้อราคาแบบ สามพัน ขึ้น ไม่งั้นผมใส่ไม่ใส่ตีแล้วเจ็บ คือแบบบางทีเปลี่ยนเข่ามันแพงกว่าเปลี่ยนรองเท้านะเว้ย คุณซื้อรองเท้าแบบก็ซื้อแบบดีๆหน่อยเนาะ เลือกที่มันเหมาะสมกับเราเนาะ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นเจล พอเป็นเจลอ่ะมันนุ่ม มันทำให้ผมไม่เจ็บเข่าเนาะ แล้วก็เป็นคาร์บอนด้วย ตรงนี้มีคาร์บอนให้ด้วยเนาะ แต่ข้อเสียของยางเจลนี่ผมก็พูดตรงๆนะ คือมันจะสึกหรอง่ายกว่ายางปกติ แต่ข้อดีของมันคือมันนุ่มกว่า อันนี้คุณต้องชั่งน้ำหนักเอาว่ารองเท้าอ่ะสี่เดือนคุณโอเคไหม หรือหกเดือนคุณโอเคไหม นี่สำหรับผมนะ มุมมองผมนะ ก็แล้วแต่ว่าเออคุณอยากได้แบบไหน ส่วนเจลเห็นไหม มันจะใสแบบเนี้ย มันทำให้นุ่มมาก ซึ่งใครมีปัญหาเรื่องน้ำหนัก หรือใครมีปัญหาเรื่องกันแบบรองเท้ามันไม่กระชับ ตัวเนี้ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมอยากให้ให้ลองใช้กัน แล้วหูตรงเนี้ยตรงส้นอ่ะมันใหญ่กว่าปกติเว้ย คือปกติผมอ่ะวิ่งแล้วรองเท้าหลุดบ่อย ตัวเนี้ยมันกระชับมาก บางทีต้องเผื่อเบอร์นิดนึงนะ เพราะว่าบางทีมันกระชับมาก ผมเรารู้สึกว่าว่ามันแน่นเกินอ่ะ ผมไม่ได้เผื่อเบอร์ตัวเองไง ผมก็ใส่สี่ห้าใช่ปะใส่สี่หกมันก็ใหญ่ใช่ปะล่ะ เออบางทีมันแน่นไปเนาะ <laughs> สำหรับใครจะเลือกซื้อเนี่ยพยายามเผื่อสักครึ่งเบอร์หรือเบอร์หนึ่งตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวในราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบ นี่คือตัวท็อปแล้วถือว่าถูกกว่าแบรนด์อื่นๆในราคาตัวท็อปนะ เพราะว่าตัวท็อปก็รู้อยู่ว่า สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย สี่พัน อะไรเงี้ย ตัวเนี้ยครึ่งหนึ่งนะสำหรับผมนะ ใส่หกเดือนก็โอเคแล้ว รองเท้าแบดสำคัญกว่าไม้แบดนะ อันนี้นักกีฬาหลายๆคนฮะเลือกรองเท้าแพงกว่าไม้แบดนะฮะ รองเท้าเป็นสิ่งจำเป็นเนาะ ทุกๆกีฬาฮะ ไม่ใช่แค่แบดมินตัน งั้นเราควรลงทุนกับรองเท้ามากกว่าสิ่งอื่นใดนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กด Subscribe กด See First เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ให้ผมมีกำลังใจในทำการทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับใครอยากสนับสนุนนะฮะ ก็สามารถซื้อสินค้าได้ที่ เดี๋ยวผมทิ้งเพจไว้ให้ตรงนี้ แล้วก็ทิ้งเว็บไซต์ร้านสำหรับดูสินค้าในร้านนะว่ามีอะไรบ้างตรงนี้ แล้วก็สามารถเพื่อนๆสามารถซื้อใน Shopee ได้นะ ก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้ ร้านเปิดทุกวันนะครับผม ร้านอยู่ที่รามอินทราสามเอ็ด แยกหก ร้านกับป้ายแยกหกติดกันเลยฮะ อยู่ในซอยฟุตแลนด์เนาะ ก็ใครจะเข้ามาก็เป็นไปได้ก็อยากให้โทรมาก่อนหรือว่าทักมาก่อนก็ได้ฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม